สวัสดีครับ Fan United News ครับ ทางช่อง YouTube Fantasy 800 ครับ ทุกท่านอยู่กับเปริมี่เหมือนเช่นเคยนะครับ คืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เป็น เกมที่ 2 ของซีซั่นนี้ที่ทั้ง 2 ทีมมาเจอกันครับ โดยนัดแรกที่ King Power Stadium นะครับ เจดอนซันโชทำประตูโทนให้ปีศาจแดงคว้าชนะกลับมาได้นะครับ นัดนี้แน่นอนว่าเป้าหมายของเอริค เทน ฮากก็คือคว้าชนะเพื่อที่จะตาม 2 ทีมนำทั้งแมนซิตี้และอาร์เซนอลอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนเลสเตอร์เนี่ยกำลังกลับมามั่นอกมั่นใจไม่แพ้ใครมา 4 เกมติด แล้วก็เป็น 3 นัดหลังสุดที่ชนะมาเรียบพุดเลยเบรนแดน ร็อดเจอร์มีสถิติที่ดีครับในการมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด 2 ซีซั่นหลังสุดเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ยากเหมือนกันสำหรับเทนฮากในการที่จะนำทัพปีศาจแดงเดินหน้าต่อไปครับ ตอนนี้ยังมีลุ้น ทั้ง 4 รายการ แต่ก็ต้อง คิดให้ดีกับการปรับเปลี่ยนหรือ rotation กลุ่มนักเตะ เพราะว่าคิวลงสนามเนี่ยมันแน่นจริงๆนะครับ ก็มีการวางแผนไว้แล้วสำหรับการเตรียมทีมนัดนี้ หลังจากจบแมตช์ที่เสมอบาร์เซโลนา 2-2 ทัพปีศาจแดงก็บินกลับมาแมนเชสเตอร์เลยนะครับ ก็ให้นักเตะได้มีเวลาพักฟื้นแล้วก็นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดความพร้อมมากที่สุด แน่นอนว่ากาเซมิโร่ติดโทษแบนนัดท้ายในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็หมดสิทธิ์ลงสนามมันก็จะสวนทางกับมาเซลซาบิเซอร์ที่จะพ้นโทษแบนในเกมยุโรปกลับมายืนห้องเครื่องคู่กับเฟร็ดได้อีกครั้งนะครับ แนวรับลิซันโดมาเนสติดโทษแบนเกมยุโรปก็พร้อมประจำการด้วยความฟิตที่เต็มหลอดนะครับ ถึงตรงนี้ก็อยู่ที่เทนฮากเราจะปรับเปลี่ยนอย่างไร เพราะเสร็จจากเกมเลสเตอร์มีคิวเดิมพันตั๋วเข้ารอบ 16 ทีมยูโรปาลีกกับบาร์ซ่ารออยู่ และมองข้ามช็อตไปอาทิตย์หน้า นัดชิงคาราบาวคัพกับนิวคาสเซิลก็เป็นแมตช์สำคัญที่เวมบลีย์นะครับ สิ่งที่นักเตะทุกคนต้องเน้นก็คือสมาธิแล้วก็โฟกัสต่างๆ ถ้าเกิดพลาดโดนใบแดงเนี่ยก็หมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมคาราบาวคัพไฟนอลด้วยนะครับนะนั่นก็คือภาพรวมของ เกมนี้ ซึ่งนอกจากจะได้ดิชากับซาบี้มาแล้วเนี่ย ตัวอื่นๆที่ยังลงไม่ได้ก็คือ 3 ตัวเจ็บเดิมๆนะครับอองโตนี่มักซิยาว อันโตนี่ และสกอตแม็กโทเมย์ซึ่งก็จะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้รอวัน comeback ในสัปดาห์ต่อๆไป แล้วก็มีตัวเจ็บยาวอย่างคริสเตียนเอ็กเซนและก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับ ก็อ่านใจเทนฮากว่ายังต้องเต็มที่แหละ ในเมื่อสถานการณ์ในลีกเนี่ย โอเค พื้นที่ top 4 มัน มั่นคงมันดูดีกับการยึดอันดับ 3 แต่การหายใจรดต้นคอปืนใหญ่และเรือใบสีฟ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินต่อไปนะครับสิ่งที่ต้องระวังของเลสเตอร์คือตอนนี้เมื่อเจมส์แมดดิสันกลับมาเป็นกำลังหลักและได้รับปลอกแขนงานทีมเนี่ยฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับก็เป็นอาวุธอันตรายที่ผู้เล่นยูไนเต็ดจะต้องจับตามองให้ได้ดีนะครับ ยูไนเต็ดเคยพลาดท่านะครับเล่นในบ้านแล้วก็ทำให้สถิติสวยหรูชนะรวดในโอลด์แทรฟฟอร์ดมาสะดุดไปในเกมที่เสมอลีด 2-2 นัดนี้เนี่ยมาคัส แรชฟอร์ดก็ยังต้องเป็นตัวความหวังเหมือนเดิมอยู่ที่แท็กติกของเทนฮากแล้วว่าจะเอาอย่างไรจะให้กลับไปเล่นเป็นปีกซ้ายหรือจะให้เป็นหน้าเป้าแล้วก็ใช้วอลเวกฮอร์สเป็นหน้าต่ำเหมือนเดิมซึ่งดูเหมือนว่าเทนฮากจะชอบนะครับกับการเอาให้เวกฮอร์สเล่นตำแหน่งหมายเลข10โยกบูโน่ แฟร์นันด์ไปทางขวาแล้วทางซ้ายเนี่ยเจดอนซันโชหรือว่าอเลโดกานาโชพร้อมที่จะทำหน้าที่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ง่ายนะครับแต่เพื่อเป้าหมายในการทะยานขึ้นสูงไปเรื่อยๆบนตารางพรีเมียร์ลีกแฟนผีก็ต้องเอาใจช่วยครับให้ปีศาจแดงสามารถเดินหน้าเก็บชนะครับยิ่งเกมนี้ไม่บอบช้ำมากมันก็จะเป็นประโยชน์ในการไปชี้ชะตากับบาร์เซโลนาแล้วก็นัดชิงคาราบาวครับต่อไปครับ